จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋มาเร็ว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 พริกมาเร็ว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 พริกมา เอาพริกกลับมาสิความได้แล้วทำไมไม่พริกกลับมาล่ะ เอาพริกกลับมา เออเร็ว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  เร็วเร็วเร็วไอ้หนูน้อย ไอ้หนูน้อยพริกกลับมาเลย